มีระวางแบบ ตั้งคูขาคูกับขาเดียวครับ คือขาเดียวก็คือแบบนี้ครับนี่
อันนี้ โอ้นี่คือขาเดียว
ครับคือขาเดียวครับ แต่ต้องมีมีไม้ค้ำคือกัน แต่นี่ไม้มันเพิ่นหลุดออกไปแล้วบ่ได้มาใส่ไว้
อ๋อ ความแข็งแรงก็สิไม้คู่แข็งแรงกว่าเนาะ
นี่คือจัก แม่น ไม้คูจะแข็งแรงกว่าครับ เพราะว่าเขาสามารถเหยียบใจตรงนี้ได้
อ๋อเหยียบ
เวลาเราตี
ครับ
ครับบ้างมัดเข่าทีเนาะ คือเราก็คีบคีบแบบนี้เนาะเนาะเนาะ
ครับผม
คีบแบบนี้เพิ่ม เราก็ตีแบบนี้ มันทำให้เราบ่ปวดเอวไหมครับแม่นว่า
อืม ครับ
บ่บ่ต้องบ่ได้ก้มแห้งนะเห็นบ่
ครับ
ตีแบบนี้เนี่ยเราก็เหยียบสามารถเหยียบตัวนี้ไว้
อ๋อ
เนี่ยเหยียบตัวนี้เลยเนี่ยครับ นี่คือตั้งขาคูครับเนี่ย
ครับผม
เนี่ยก็ตีไปอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ
สวัสดีครับพี่น้องนะครับอ่า ขอแนะนำตัวอนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับผมสมศักดิ์อาเดชนะครับ อ่าสบตนะครับตอนนี้พิกัด อยู่ที่บ้านโนนม่วงนะครับอ่าตำบลห้วยลาดอำเภอสุวรรณภูมินะครับ อ่ามื้อนี้มีกิจกรรมนะครับมื้อนี้นะครับ อ่ามีการอ่าที่จริงผมเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า เขานี่สิล่อนวดนะครับพี่น้องพี่น้องครับเป็นอ่าปลายฤดูกาลของการเก็บเกี่ยวของพี่น้องเกษตรกรหรือผู้ที่ทำนานะครับพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าอ่ารถเกี่ยวลงบ่ได้นะครับพี่น้องเพราะว่ามันโดนแล้วเพราะว่าติดภารกิจหลายๆอย่างนะครับ
ครับ
มื้อนี้โอกาสดีนะครับ
สิมาสาธิตการตีเขา
เอ่อที่มาสาธิตการตีเข่าของพี่น้อง
ครับ
อ่าตั้งแต่บรรพการหรืออ่าคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะครับผม
ครับ
อันดับต้นๆนะครับสิแนะนำไม้ตีเข่าก่อนพี่น้องครับ
อันนี้คือไม้ตีเขามาครับ
อ่าแม่นไม้ตีเขาครับผมนี่ส่วนมากนี่อ่าไม้ตีเขานี่เพิ่นสิเฮ็ดจากไม้ปอหูนะครับ
ครับ
อ่าไม้ปอหูนี่อาจจะเป็นอ่าคล้ายๆกับไม้ไอ้ต้นตะกบนะครับแต่ว่า เต้าไอ้ปอหูนี่มันสิบ่ออกเมล็ดผลแบบ ตะกกตะกบนะครับเพราะว่าหนึ่ง มันสิเบานะครับ
ครับ
เบานะครับแล้วก็กำกระชับมือได้ดีมือสิบ่โพงนะครับคนโบราณเนี่ยเพิ่นสิตีเขาแบบ อ่าตีหลายนะครับตีเขานี่สี่หาตันนี่เพิ่นก็ตีเองนะครับบ่มีรถอ่าบ่มีรถเกี่ยวแล้วก็บ่มีรถสีคือปัจจุบันนะครับอ่าผมถึงอ่าเกินไปถึงว่าตั้งแต่บรรพกาลตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่นะครับพาเฮ็ดมาพี่น้องครับ
ครับ
เบิ่งไม้ที่เขาลักษณะที่ถูกต้องกับบ่ถูกต้องเบิ่งจังไดนะครับมันมีสองอย่างที่ที่อ่าที่ผมให้เบิ่งนะครับนี่นี่
ครับ
ลักษณะไม่ถูกต้องคือตรงนี้ครับนะ นะ ถูกต้องคือตรงนี้นะครับ
ครับ
อ่าถ้าลักษณะ พ่อและแม่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดตรงกันนะครับ
ครับ
เท่ากันนะครับอ่าตัวนี้ประมาณคืบหนึ่งเพิ่นมัดมานะครับ อันนี้คือล่อชีพมันดิคันกันพอดีนะครับ นี่คือถูกต้อง
ครับ
อ่าบ่ถูกต้องเป็นจังไดครับพี่น้องครับ แต่ก็ตีได้คือกัน ใส่งานได้คือกัน นี่คือบ่ถูกต้องนะครับเห็นบ่
ผิดผิดแบบมันครับ
ผิดแบบนะครับ เห็นบ่สัญญาบ่ทอกันนะครับ นี่ถือถือว่าผิดแบบนะครับ
ครับ
ไม่ตีเข่านะครับ ของคนโบราณ อันนี้ก็ตั้งแต่โบราณนะครับ แต่ว่าเพิ่นเอาไม้ไผ่นะครับ
อืม
อ่ามื้อนี้ก็ขออนุญาตนะครับ บางครั้งนี่อ่าคนที่รู้หัวอาจสิฮู้ดีกว่าผมนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเคยเคยอยู่กับพ่อกับแม่มาแต่น้อยนะเพิ่นก็เคยอ่าเล่าให้ผมฟังว่า เอ้ย ลักษณะจังสันจังสีมันเป็นจังได
ครับ
นะครับ นี่คือคือ
เสือกเสือกรัดนี่เป็นเสือกหยังก็ได้แม่นบ่
เชือกรัดนี่ <coughs> ส่วนมากนี่ อ่า คนโบราณเพิ่นสิเอาไอ้เถานะครับ ไม้เถาพวกไอ้ต้นปอหูของมันนี่แหละเพิ่นลอกลอกเปียกออกมาแล้วเพิ่นก็มาพันนะครับ อ่า ต่อมาก็มีมีเทคโนโลยีมาแน่ก็คือเชือก
ครับ
กอริลลานะครับเพิ่นใส่มัดนะครับ
อืม
มันเชือกคล้ายๆเชือกงัวนี่ก็มัดได้คือกันนะครับหูงัวนะครับ
ครับ
อ่าบัดนี้ต่อมานะครับ มันก็บ่มีสิ่งนี้แล้วนะครับ แต่ว่าอ่าผมยังเก็บไว้นะครับเพราะว่าหนึ่งนึกถึงอ่าอ่าบรรพบุรุษนะครับ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ผ้าเห็ดผ้าสางมานะครับ
ครับ
ผมก็เลยได้มีสิ่งนี้นะครับอ่า
อุปกรณ์ที่เราสิตีใส่เดี๋ยวเราเอาหยังเป็นไม้บ่แป้น
อุปกรณ์ที่ใส่นะครับ อันนี้อ่าผมมาสาสาธิตให้เบิ่งนะครับเอ่อปกติมันบ่ได้เป็นจังซี่นะครับ
ครับ
รูปแบบมันสิเป็นตังนะครับ
อืม
หรือนะครับคำว่าหรือนี่ไอ้นี่ไอ้นี่มันก็ถึงว่าเป็นอ่าเทคโนโลยีรุ่นใหม่นะครับเพราะว่าเป็นอ่าผ้าเขียว
ครับ
มันบ่คือของคุณพ่อคุณแม่โบราณที่เพิ่นพาเฮ็ด
ผ้าเขียวก็ไว้แต่ห้องเขาเนาะครับเนาะ
พาเฮ็ดนี่ เออแม่นแม่นแม่นครับแต่ก่อนนี่เพิ่นสิใส่ไอ้ขี้งัวขี้ควายนะหาบไปแต่บ้านนะครับ
ครับ
เพิ่นสิเอาไปถากอ่าหญ้าออกแล้วเพิ่นก็สิทานะครับเป็น
เอาขี้งัวท่าเป็นล้านเลย
แม่นแม่นเป็นล้านนะครับ มันสิบ่มีสิ่งแบบนี้นะครับ
อืม ครับ
คือแตะกอนนะครับบัดที่นี่ต่อมานะครับ
ครับ
มันก็บ่มีสิ่งแบบนี้ บางคนก็ตีใส่พื้นธรรมดา ใส่ล้านธรรมดานะครับใส่ล้านฉี่งัวฉี่ควายนี่ล่ะเห็นล้านนะครับบัดที่นี่ต่อมาก็คิดได้นะครับ
ครับ
บางคนก็คิดได้ ว่าเฮ็ดเป็นตังนะครับพี่น้อง
มันสิเป็นลักษณะแบบนี้
เป็นลักษณะจังซี่เพิ่นนี่เฮ็ดตังเพิ่นนี่เฮ็ดขาใส่สองขานะครับ
เป็นแนวเฉียงนะครับเนาะ
อ่าเพิ่นสิยืนตีจังซี่นะครับเพิ่นสิยืนตีจังซี่พี่น้องอ่า
อืม ครับ
ตีจังซี่มันสิบ่ปวดเอวมันสิบ่ได้ก้มหลายนะครับแล้วมันก็สิออกเร็วกว่ากันนะครับ
ครับ ครับ
อ่าก็คืออ่าเพิ่นประดิษฐ์ขึ้นมาเองโดยเอ่อโดยภูมิปัญญานะครับ
ครับ
ภูมิปัญญาของพ่อของแม่ของอ่าบรรพบุรุษของเฮานะครับเพราะว่าเขาก็บ่หลายนะครับมื้อนี้ก็ดีมีประมาณจักอ่าไอ้เฉลี่ยเราก็ประมาณร้อยมัดนะครับนี่
ครับ
นะครับ
มัดเขานี่เฮาเฮาเฮากะจั่งใดครับเฮาสิมัดส่ำใดส่ำใด
อ๋อมัดเขานี่เฮาเกี่ยวนะเฮาเกี่ยวเองนี่ ไอ้นี่ประมาณหกกรัมนะครับผมเออหกกรัมหกกรัมกำมือเฮานี่แหละครับเฮาเกี่ยวไป
หกกำ ต่อมัด โอ้หกกำเวลาเฮากำเกี่ยว
เฮาเกี่ยวไป กำมือนี่แหละว่างไว้นะครับเป็นมันเป็นฟอนเขาเอิ้นฟอนเนาะ
ครับ
บ้านเฮา
อืม
นะครับอ่าเกี่ยวมาได้มันเป็นลักษณะนี้ลักษณะจังซี่นะครับ
ครับ
ว่าที่นี่เฮาเกี่ยวว่า เพียงเพียงที่เฮามัดนี่ก็คือมาจากเอ่อมาจากต้นต้นเขานะครับเฮาตัด
ครับ
ตัดต่ำกว่าปกติ
อืม
อ่าสี่เซนหรือห้าเซนเฮาก็ว่างไว้
ครับ
เวลาเขาแห้งเราเวลาเสา เขาก็ไปกู้นะครับไปกู้เขาไปพันนะครับ
พันหัว
เอ่อพัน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 นี่ก่อนนะพันพันในตัวที่เขาตัดไว้สี่ต้นนี่พันไว้ให้มันเป็นเกลียวแล้วเขาจังมาทอบเขานะครับ
อืม
ทอบเขาเราก็เขาก็รัดเราก็หมุนหมุนหมุนนะครับ
ครับ
อันนี้คือการมัดเขานะครับ
นี่มัดมัดตรง
อ่าบ่ใส่ตอกนะครับ
เอาบ่ได้ใส่ตอกเนาะ
เบิ้งเออเบิ้งพี่น้องครับนี่
เออก็จะมัดแบบนี้เลย
อันนี้บ่ใส่ตอกมัดแบบนี้นะครับ พี่น้อง
แล้วก็พันพันหมุนหมุนแบบนี้เลย
แม่นแม่นหมุนหมุนแบบนี้ครับพี่น้องครับ นี่แบบนี้เลยนี่
อืม ครับ
เป็นลักษณะจังซี่นะครับ ผมเนี่ย
อืม
อ่าสารใส่ต่อเขาก็ต้องเสียเวลาไปจักตอกหรือไปซื้อตอกนะครับ
ครับ ครับ
อันวิธีเกี่ยวเขานะครับ พี่น้องครับอ่านี่นี่เห็นว่า
อ่าครับ ครับ
ลักษณะสีมันมันมีตัวเงา ปลาตัวสั่น
ครับ
นะครับอ่าผมก็ดีตักเขาไปจังสี่นะครับ พี่น้องสังเกตได้นี่ เห็นว่าตักเข้าไปนะครับ นี่ไอ้สอดมาทางนี้
คัดกัน
เออคัดกันครับ อ่านี่ เราก็ดึงเขา
อ๋อจะเป็นลักษณะแบบนี้
เขาก็คอยคอยบีบเขาพี่น้องครับ
ครับ
นี่ บีบเขาจังสี่เออ
โอ้อยู่ก็ แล้วนี่เฮาก็ตีกันบ่ครับ
เห็นปะเออเขาก็ตี ตีก็ตีลักษณะจังสี่
อื
เออเขาก็อีสันจังน้อยให้เม็ดเขามันล้นนะครับ
ม ครับ
อ่า นี่พี่น้องครับเห็นปะ โบราณเพิ่นนี่เฮ็ดจังซี่ พ่อและแม่เพิ่นนี่พาเฮ็ดจังซี่นะครับ อ่านี่พี่น้องครับ อ่า อ่านี่พี่น้องครับ ตีประมาณหกเจ็ดเทื่อแล้วครับ พี่น้อง
ครับ
อ่านี่ซ้ำนี่เพิ่นก็ซิดเวลาซิดนี่ เห็นบ่เวลาเอาเอามัดเข่าออกนี่เฮาก็
สิไปเลย
ง้างไปอ่ามัน้นี่ไปจังซี่นะครับ
โอ ก็สิมาแบบนี้เลย
แม่นแบบนี้เลยครับ
ครับ
ทุกมื้อนี้นะครับ เพราะว่าบ่มีลักษณะจังซี่ที่เกิดขึ้นกับพี่น้อง เกษตรกร อ่าผู้เฮ็ดนานะครับเพราะว่าส่วนมากสิใส่รถเกี่ยวม้วนเดียวจบนะครับ
ครับ อืม
อ่า
เพราะยุคมันเปลี่ยนไปเนาะ
ครับยุคมันเปลี่ยนไป
ยุคสมัยทุกมื้อนี่ใส่รถเกี่ยวข้าว
เพราะว่ารถ แม่นรถเกี่ยวนี่อ่า อ่าแถวบ้านผมนี่ไร่ละหกร้อยนะครับหกร้อยเงินนี่ล่ะ
ครับ
นะครับอะไรละหกร้อยบัดที่นี่คือเฮาบ่ต้องมาเฮ็ดจังซี่
อันนี้เฮาคือเป็นการประหยัดต้นทุนแต่ว่ามันก็สิเปลืองแรงเฮา
เออ แม่นครับประหยัดต้นทุน ถูกต้องครับเพราะว่าเฮามีหน้าที่การงานบางบางสิ่งบางอย่างนี่มัน
ครับ
บ่มีเวลาที่มาเฮ็ดสิ่งนี้ รถเกี่ยวเขาสีให้พร้อมเรียบร้อย
ครับ
นะครับ มัน มันก็ดีกว่ากันนะครับ
ครับผม
เออแล้วเป็นจังซี่แหละพี่น้องครับ เพราะว่าหนึ่ง คือผมเกริ่นไว้ก่อนหน้านั้นว่ามันได้อรรถรสเพราะหยังเพราะว่าหนึ่งมันสิได้ความรู้สึกจริงๆนะครับของพ่อแม่ที่พาเฮาทำมา
ครับ
อ่าส่วนมากสิบ่มีแบบนี้นะครับเราก็สิบ่เคยเห็นแบบนี้ อ่า มื้อนี้เป็นโอกาสดีนะครับพี่น้องนะ อ่าที่ได้เห็นแบบนี้นะครับเห็นตีข้าวแบบโบราณนะครับพี่น้อง
ครับผม นี่คือกำลังเฮ็ดหยังเนาะครับนี่
ยัง ก็ว่าเฮียตั้งตีเขาไหมครับตอนนี้ไหมครับ
โอ้ตั้งตีเขา
ครับเพราะว่าตั้งตีเขามันมีแบบแบบขาคูกับขาเดียวครับ
อันนี้คือขาคู่บ่ครับ
ครับนี่คือขาคูครับมันขาเดียวคือกำลังกับมาพอดีพอดี
อ๋ออันนี้คือขาคู่
ครับ อ่าเราเราต้องมีตัวค้ำยันอยู่ก่อนครับ
ครับ
เพื่อบ่ให้มันเลื่อนไหลไปไสใดนะครับเนาะ
ครับ
ครับนี่คือการทำขึ้นเมื่อกี้นะครับนี่ละ
อืมสำหรับตีเขาโดยเฉพาะเลย
นี่ละ แม่นครับนี่ ตอกตะปูเขานี่ครับแต่สมัยโบราณเพิ่นสิเจาะเนาะเพิ่นสิมีซิวเจาะหูนี่เนาะให้มันสอดขึ้นมาแล้วเพิ่นก็มี มีริมรัดเนาะครับสมัยก่อนเนาะแม่นบ่แต่ซุมื้อนี้คือว่าใส่ความเร็วหน่อย
ครับ อันนี้เขาเอาตอกยึดเนาะ
งานตอกอยู่เลยครับตะปูสามตะปูเสี้ยวนี่ก็แล้วแต่ความถนัด คือตอกยึดไว้เลยครับนี่ ตอกยึดเฮาจะเอาเบิ่งว่าความสูงระดับส่ำใดครับกับเฮาจังจังหวะเฮาสิตีว่าครับนะ
ครับ
แต่ถ้ามันสูงต่ำเบิ่งเขาก็โยกขึ้นมาหน่อยนึงให้มันสูงกันได้
ครับ
ก็จังหวะกับจังหวะของเฮานี่แหละครับ ให้มันพอดีพอดีกับร่างกายเฮานะครับเนี่ย
ครับเอิ้นตั้งตีเขาเนาะ
นะตั้งเอิ้นตั้งตีเขาครับนี่ เฮ็ดแบบ ง่ายๆแบบรวดเร็วทันใจนะครับแต่ก่อนนี่ต้อง มีซิว มีซิวมีหยังเจาะแม่นบ่ครับ
อืม
ก็สิมาเป็นตั้งได้ผู้เฒ่าเพิ่นสิพาเฮ็ดก่อน
ครับ
ใส่ซิวเจาะใส่หยังสว่านเจาะลงไป อันนี้เขาก็คือซื้อใส่ตะปูตอก มันสิมีระหว่างแบบ
อ่า
ตั้งคูขาคูกับขาเดียวครับคือขาเดียวก็คือแบบนี้ครับนี่
อันนี้ โอ้นี่คือขาเดียว
ครับคือขาเดียวครับแต่ต้องมีมีไม้ค้ำคือกันแต่นี่ไม้มันเพิ่นหลุดออกไปแล้วบ่ได้มาใส่ไว้
อ๋อความแข็งแรงก็สิไม้คู่แข็งแรงกว่าเนาะ
นี่คือจัง แม่ ไม้คูจะแข็งแรงกว่าครับเพราะว่าเขาสามารถเหยียบใจตรงนี้ได้
อ๋อเหยียบ
เวลาเขาตี
ครับ
ครับบ้างมัดเข่าทีเนาะ คือเราก็คีบคีบแบบนี้เนาะเนาะเนาะ
ครับผม
คีบแบบนี้เพิ่ม เราก็ตีแบบนี้ มันทำให้เขาบ่ปวดเอวไหมครับแม่นว่า
อืม ครับ
บ่บ่ต้องบ่ได้ก้มแห้งนะเห็นไหม
ครับ
ตีแบบนี้เนี่ยเขาก็เหยียบสามารถเหยียบตัวนี้ไว้
อ๋อ
เนี่ยเหยียบตัวนี้เลยเนี่ยครับ นี่คือตั้งขาคูครับเนี่ย
ครับผม
เนี่ยก็ตีไปอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ
อืม
ตะกี้โบราณเพิ่น สิมีไม้ไม้แหลมไหมครับไม้ขั้นลาวไหมครับเพิ่นสิเสียบนี่ว่าเพิ่นสิเสียบไปที่ปุ๊บปุ๊บแบบนี้
ครับ อืม
สมัยโบราณมันจังซั่นนะ
ตีแบบง่ายๆเลยเนาะ
ครับตีแบบง่ายๆครับ อ่าตีถ้าตีเพื่อนได้ครับเดี๋ยวมันต้องต้องย่อตัวลงไง
มันเห็นเขาเก็บหลัง
อ่ามันเขาเก็บหลังไหมครับมันจับเก็บเอวครับบัดเขามันมีตังขึ้นมาห้อง
ครับ อ่า
ก็ตี ตีค่อยๆเออเหยียบไว้เออนั่นน่ะ เออนั่นน่ะอ่ะโอเคนั่นน่ะ
จังหวะ
เขาเขามันก็สิไหลมานำไม้เนาะครับเนาะ
อ่าจังหวะครับ
ใส่จังหวะ
เออ ปึ๊บ
ไหนวะ
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆครับที่มาให้ความรู้ในการตีเขาการนวดเขาเนาะ อ่าของอีสานบ้านเฮา
ครับผม
ก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ